ก่อนเลยค่ะดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอโทษที่มาสายค่ะ
ไม่เป็นไรครับพี่ อันนี้ถ่ายผมคนเดียวป่ะครับพี่แจ็คบอกให้ถ่ายผมคนเดียวป่ะฮะเพราะ
ทำไมคะ ทำไมอ่ะ
หน้าโล้นเนี่ย แบบแอบถ่ายฝั่งนี้ถ่ายฝั่งนี้ด้วยนะฮะ
เอา
เขียนตายัง
เขียนแล้วนิดนึง
ผู้หญิงสวยต้องเขียนตาก่อนออกจากบ้าน <laughs> นะ จ้ะ
มาแต่วันนี้มาร่วมกิจกรรมแบบชิเชโดเป็นไงบ้างคะกันแดดปั่นจักรยาน
ครับ ปั่นจักรยานตอนเช้าก็ปั่นกับมีแฟนคลับแล้วก็คนใจบุญทั้งหลายนะฮะก็มาปั่นด้วยกันก็ไม่ใช่แค่ปั่นจักรยานอย่างเดียวเขาบอกว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รายได้ทั้งหมด ในวันนี้เนี่ย นำไปมอบให้เด็กๆนะฮะก็คือสร้างห้องสมุดอะไรเงี้ยที่จังหวัดเพชรบูรณ์ครับผม
ค่ะเรียกว่าปั่นจนได้ดีเลยใช่ไหมคะ ปั่นแบบว่าไปปั่นจักรยานจนแบบมีกิจกรรมได้มาร่วม
ก็ เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะว่า ผมว่าพี่ทีมงานหรือว่าเจ้าของงานเขาคงเล็งเห็นว่าเป็นกิจกรรมที่เราทำอยู่แล้วอะไรเงี้ยมันก็คงแบบว่าสะดวกแล้วก็ง่ายต่อการที่แบบจะได้ทำงานร่วมกันอะไรเงี้ยครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะยังปั่นอยู่ไหมคะจักรยาน
ปั่นอยู่ครับปั่นอยู่แต่ตอนนี้ก็ เริ่มจริงจังมากขึ้น ใช่ก็ล่าสุด พี่นาวินต้าไป
อ่า
เขา
ใช่เขาไปต่างประเทศ
ไปกีฬาเขาไปไตรกีฬาไม่ล่าสุดเลยไปไตรกีฬามา
ไปอีกแล้ว
ใช่แต่ผมไม่ได้ไปก็ตอนแรกนัดกับเขาไว้ว่าจะไปแต่ไม่ได้ไปใช่ครับผม
ค่ะ แล้ว ก็เดี๋ยวกลับมา
เดี๋ยวลองดูถ้าเกิดมีเวลาว่างซ้อมก็อาจจะไปอะไรเงี้ยเพราะว่ามันอยากรู้ว่าที่เขาบอกว่าเป็นตะคริวแล้วแบบเส้นเขาเรียกว่าอะไรนะกล้ามเนื้อจะฉีกอะไรเงี้ยจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
เพราะมันสุดจริงๆนะฮะหนึ่งครั้งในชีวิตก็ต้องลอง
นี่คือจะไปปั่นตั้งใจว่าให้กล้ามเนื้อฉีก
ไม่ได้ขนาดนั้นแต่ว่าอยากรู้เพราะว่าเห็นพี่ๆที่ออกกำลังกายด้วยกันหลายๆคนเขาบอกว่าเนี่ยมันแบบเขาวิ่งวิ่งอยู่แล้วก็ไม่ไหวเลยแบบว่าอยู่ดีๆก็คือแบบล้มฟุบลงไปเลยอะไรเงี้ยครับอะไรเงี้ย
อ่า ค่ะเดี๋ยว จะบอกเดี๋ยวจะรอดู
คุณ เป็นพี่นิชคุณ
แล้วก็เจอพี่สู่ขวัญ
ไม่
ค่ะแต่ว่าพิเศษสุดวันนี้ก็คือได้มากับแฟนคลับด้วยแต่เช้าเลย
ครับ ก็มาร่วมกิจกรรมด้วยกันตั้งแต่เช้าปั่นจักรยานปั่นกันชิดมากเลย
ค่ะ
<laughs> ถนนต้องกว้างปั่นกันชิดชิด
ก็เขายังอยู่ใกล้ไง
นะฮะ ใช่ไม่เข้าใจแต่ว่าเราเป็นห่วงอันตรายเพราะว่าบางทีเดี๋ยวล้อชนกันแล้วมันล้มอะไรเงี้ยนะอะไรอย่างนี้แล้วก็ ที่สำคัญคือปั่นรอบสวนรถไฟรอบหนึ่งฮะ
อ่า
เหนื่อยเขาเหนื่อยกันมากเลยอะ
ค่ะ
นะ
เร็วมากแป๊บเดียวเสร็จแล้ว ค่ะจะมีกิจกรรมอย่างนี้กับแฟนคลับอีกไหมคะ
คือต้องรอดูแล้วกันครับผมเพราะว่าตอบไม่ได้ว่างานวันข้างหน้าเป็นแบบไหนอะไรยังไงก็ขอบคุณพวกเขาที่คอยสนับสนุนผมอยู่เสมอมาไม่งั้นก็คงไม่มีงานแบบนี้วันนี้มาใช่ไหมเพราะว่า
อืม ค่ะ
ถ้าเกิดแบบ เขาไม่นั่นแบบป่านนี้เราหายไปไหนตอนไหนเราก็ไม่รู้เขาก็ยังแบบว่าคอยสนับสนุนผลงานเราอยู่อะไรเงี้ยก็ขอบคุณ
ค่ะอาจจะถูกจับไปอยู่สวนสัตว์แล้ว
เมื่อ
เชียงใหม่ไง หมี หมกหมกหมกค่ะเห็นบอกมีคอนเสิร์ตใหญ่เหรอคะ
ครับ ก็มี DJ on stage ครับผมปะทะ
อ๋อค่ะ
The Star ก็มีเดอะสตาร์ทั้งหมด15คน
ค่ะ
ไปก็ ผมว่าสนุกแน่นอนเพราะว่าแต่ละคนที่ไปเนี่ยก็มีความสามารถที่แตกต่างกันออกไป
ค่ะ
แต่ละคนบางคนเก่งเต้นบางคนเก่งพูดบางคนเก่งร้องอะไรเงี้ยก็มีครบทุกรสผมก็ไม่อยากให้ทุกคนพลาดใครที่ยังไม่มีบัตรก็หาซื้อได้แล้วนะครับผมหรือว่าอาจจะหาซื้อไม่ได้แล้วเพราะว่าบัตรหมด
เออ คอนเสิร์ตเดี่ยวพี่หมีอะ
คอนเสิร์ตเดี่ยวผมอะครับ
มีไหม ลุ้น
เดี๋ยว รอดูแล้วกันครับผมรอดูเพราะว่ายังบอกไม่ได้ว่ามันเมื่อไหร่อะไรยังไงครับผม
ค่ะ แต่อาจจะมีเซอร์ไพรส์เนาะ
ใช่เพราะว่าตอนนี้คิวงานที่รู้ก็เป็นแบบเหมือน
อ่า
ใช่วันต่อขอบคุณครับขอบคุณครับ <laughs> วันต่อวันเลย
ค่ะพูดถึงแกงส้มนิดนึงค่ะเพลง
ทำไมต้องพูดถึงเขาอะ
คุณและคุณเท่านั้น ก็ไม่เจอแกงส้มอ่ะพูด
เจอแล้วเมื่อวาน
เขาไม่เจอเอออ่ะเป็นไงบ้างคะ
นะเมื่อวาน
ซิงเกิลใหม่น้อง
น้องมาเอารองเท้า
7 คู่
ฮะ ใช่ครับผม
ค่ะ
คือตอนนี้แกงส้มก็มีซิงเกิลใหม่นะฮะชื่อคุณและคุณเท่านั้นเลยก็เมื่อวานได้ข่าวว่าไปถ่าย
ค่ะอืม ค่ะ
fitting อะไรทุกอย่างอยู่นะฮะก็
อ่า
สนับสนุนผลงานแกงส้มด้วยนะครับก็ยังไงฝากน้องชายผมคนนี้ด้วยเขาก็
ค่ะ
ไม่ได้หายไปไหน
เดี๋ยวมาแล้วเดี๋ยวมาแล้ว
ซุ่มทำงานอยู่เดี๋ยวรอดูแล้วกันครับว่าโปรเจกต์งานของเขาแต่ละอย่างที่จะออกมาจะถูกใจคนดูทั่วไปขนาดไหนแล้วก็แฟนคลับผมเชื่อว่ายังไงพวกคุณก็รักเขาอยู่แล้วสนับสนุนผลงานเขาอยู่แล้วก็อยู่กับเขาต่อไปให้นานๆนะครับผม
ค่ะ ค่ะไอ้คุณและคุณเท่านั้นนี่คือแกงและฮั่นเท่านั้นอ่ะ
คิดแล้ว
ไม่สบายมันเพ้ออยู่ช่วงนี้
ครับผมแล้วแต่จะคิดครับผมถ้าพี่พูดอย่างนี้เดี๋ยวเขาก็ไปนั่งฟังเนื้อเพลงเขาก็คิดว่าในนั้นเป็นผมอีก
เอาเหรอ ยังไม่ได้ฟังไงเออก็ลองดูลองฟังดูแล้วกันเนาะ
นะฮะนะครับ ใช่ไงก็
ค่ะ
แกงส้มเขานี่ซ้อมเต้นตลอดนะถึงต้องซื้อรองเท้าซ้อมเยอะไง
อ่า 7 คู่อันนี้คือซื้อมาฝากหรือว่าเสียตังค์
ใช่ อะไรครับ
ซื้อมาฝากเลยใช่ไหม7
ไม่ <laughs> เสีย
เขาฝากซื้อ
ใช่ใช่เขาฝากซื้อเพราะว่า
ซื้อฝาก
ก็
ซื้อเออ
ของฝากก็มีแต่หมายถึงว่าไอ้ที่เขาฝากซื้อมันก็เยอะอะไรเงี้ยครับผมนะ
ค่ะ
เยอะกว่าของผมอีกอะไปเองไหม ฮะ
ใจร้ายมาก
<laughs> ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
พี่ฮันกล้องนี้นะ
จริงจังมากเลยอ่ะ ล้อสีชมพูอ่ะประเด็น อุ้ยเห็นไหมล่ะ
อีกรูป อ่ะดูก่อน